สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมนะคะ วันนี้เนาะก็มาพบกับลูกล่าเมืองอุบลอีกแล้วนะคะ วันนี้ลูกล่าเมืองอุบลก็จะพามารีวิวนะคะ รีวิว เป็นไฟแล้วก็ขาตั้งแล้วก็ไมค์นะคะ ของ BOYA เนาะ BOYA เอ่อ Unlimited Smartphone Video Kit นะคะ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆนะคะมาแกะกล่องนะคะ แกะกล่องด้านในมาดูกันว่ามีอะไรบ้างเนาะ อันนี้เอามาหลายวันแล้วนะคะ แต่ลูกล่ามบนไม่ได้ยังไม่ได้ใช้ยังไม่ได้เปิดเนาะ ก็วันนี้ก็มีโอกาสได้เอามารีวิวนะคะ ด้านในกล่องนะคะก็ จะมี จะมีเป็นคู่มือนะคะ เป็นคู่มือแล้วก็ เป็น อันนี้อะไรเอ่ย เซนเซน Photo Product ก็เกี่ยวกับ เอ่อการ ประกันสินค้านะคะ อันนี้เนาะ แล้วก็เป็นคู่มือนะคะ เป็นคู่มือการใช้นะคะ เป็นคู่มือการใช้เนาะ ว่าเราจะใช้อะไรยังไงบ้างนะคะ เป็นภาษาอังกฤษหมดเลยนะคะ ส่วน ด้านในนะคะ ด้านในแพ็กเกจนะคะ ด้านในแพ็กเกจก็จะมี นี่นะคะ ก็คือ เป็นไมค์นะคะ เป็นไมโครโฟนเนาะ ก็มี สายเชื่อมต่อนะคะ มีจุดเชื่อม ก็ไม่แน่ใจว่าใช้ยังไงนะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีหนึ่งนะคะ อันนี้ก็เป็นขาหนีบนะคะ เป็นขาหนีบ เป็นสายเชื่อมนะคะสำหรับไมค์ ไมโครโฟนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นขาตั้งนะคะ ขาตั้ง ก็ อึ๊บ สามารถกางออกตั้งนะคะ ตั้ง ขาตั้งเนาะ แล้วก็ปรับระดับความ สูงความยาวนะคะ อืม อันนี้ อ๋อ ใส่ ใส่ตรงนี้นะคะ อันนี้ก็คือหมุนเนาะ หมุนให้ตรงนี้หมุนนะคะ ให้ตรงนี้หมุนได้ แต่ว่าเราไม่ต้องการ เราก็สามารถ หมุนเข้านะคะ หมุนเข้าให้เขาแน่น อันนี้ก็ หมุนนะคะ ชึบชึบ อืม ก็หมุนต่ออย่างนี้นะคะ นี่ ก็เป็นขานะคะ ส่วน อันนี้ ก็ หมุน เป็นตัว ตั้งกับโทรศัพท์ของเรานะคะ หมุนยังไงเลย ได้แล้วนะคะ อันนี้ก็คือ ได้เป็นที่ตั้งเป็นที่ อันนี้นะคะเดี๋ยวลูกหลานจะทำลูกหลานมนจะทำใหม่นะคะ อันนี้ก็คือเป็นฐานนะคะ ส่วน อันนี้นะคะจะอยู่ ด้านบนเนาะ เดี๋ยว เดี๋ยวเอาอันนี้ออกก่อนนะคะ นี่นะคะ แล้วอันนี้ก็คือ เอามาต่อกับฐานขาตั้งนะคะ นี่เราก็จะได้ส่วนขาตั้งแล้วนะคะอันนี้ส่วนขาตั้งเนาะ นี่นะคะ จากนั้นนะคะ ตัวมุมนี้นะคะตัวมุมนี้ซึ่งเราสามารถ ทำด้านตั้งนะคะ ให้ให้ ให้ฐาน ที่ยึดโทรศัพท์ของเรานะคะอยู่ อยู่ด้าน อยู่ด้าน ด้านบนอย่างนี้ก็ได้นะคะ หรือว่าจะอยู่อย่างนี้ก็ได้นะคะก็ได้ทั้งสองเนาะ ลูกล่างมุมบนคอ ยึดแบบนี้เนาะยึดแบบนี้ไปก่อนนะคะ เราสามารถทำให้เขาแน่นได้ด้วยการ หมุนตรงนี้นะคะหมุนตรงนี้เนาะ นี่ก็คือได้แล้วนะคะ ตัวยึด โทรศัพท์นะคะ ซึ่งเราสามารถตั้งเขาได้แบบนี้ก็ได้นะคะ ทำได้หลายแบบเนาะ ก็เอียงได้นะคะ นี่นะคะก็จะได้ประมาณนี้นะคะ อันนี้ลูกล่างบนขอหมุนแน่นๆก่อนเนาะ นี่นะคะ อันนี้ก็คือได้ ได้ ได้ขาตั้งแล้วเนาะ อันนี้จะเป็นไฟนะคะ เป็นไฟ อุปกรณ์เสริมนะคะ อุปกรณ์เสริม ในการ ในการเพิ่มแสงสว่างเนาะ อันนี้ก็คือเราต้องชาร์จก่อนนะคะ ชึบ ชึบนะคะ ก็คือจะเป็นไฟ ก็จะมีระดับนะคะ มีระดับให้เราปรับนะคะ ก็คือมี low นะคะ มี high มี medium เนาะ ก็คือไฟ ไฟแรงนะคะ ไฟกลาง แล้วก็ไฟ ต่ำนะคะ ก็ปิดได้นะคะ อันนี้เราสามารถชาร์จนะคะ ชาร์จได้ตรงนี้นะคะ อันนี้ก็คือปุ่มเปิดปิดนะคะ ปุ่มเปิดปิดเนาะ อันนี้ก็จะเป็นที่ชาร์จนะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็น ระดับนะคะ มีสามระดับเนาะ หรือระดับ ต่ำกลางแล้วก็สูงนะคะ ของระดับไฟเนาะ เป็นหลอดไฟ แอล อี ดี นะคะ อ่า อันนี้นะคะ เป็นตัวยึดนะคะ เป็นตัวยึดแบบนี้เนาะ ก็คือเราสามารถ ให้เขา อันนี้เป็นตัวยึดนะคะ เป็นตัวยึดของหลอดไฟนะคะ ซึ่ง อันนี้คือ ตรงนี้นะคะ ตรงนี้ก็คือจะเป็น ไว้สำหรับล็อกนะคะ ไว้สำหรับล็อกตัวยึดนะคะ อันนี้เราก็เสียบเขาเข้าไปเลย แล้วก็หมุนล็อกนะคะ มันหมุนไม่ได้นะคะ เราต้องหัน หันด้านที่ ล็อกนะคะ หันด้านที่ล็อก ตัวสัญลักษณ์นะคะ ตัวสัญญาสัญลักษณ์ของ BOYA ต้องอยู่ด้านหน้าด้วยกันนะคะ จากนั้นเราค่อยล็อกเขาให้แน่นนะคะ จากนั้นเราล็อกเขาให้แน่นนะคะ ตรงนี้เนาะ อันนี้ปุ่ม ด้านล่างก็คือเป็นตัวล็อกกับโทรศัพท์นะคะ เราก็คลายตัวล็อกเขาออกมา ก่อน จากนั้นเราก็จะใส่โทรศัพท์ของเราแบบนี้ แล้วก็ล็อกตัวล็อก ให้แน่นนะคะ นี่เราก็จะได้เป็น สปอตไลท์ ในการถ่ายวิดีโอถ่ายคลิปของเรานะคะ เดี๋ยวลูกล่างบนจะทำแนวนอนให้เพื่อนๆดูนะคะ แนวนอนเนาะ ก็คือตั้งเขาให้เขาอยู่ในแนวนอนนะคะ อย่างนี้ แล้วเราก็จะใส่โทรศัพท์ลงไปนะคะ นี่นะคะ เราก็จะได้แบบนี้ เป็นที่เสร็จสิ้นนะคะ เป็นที่เสร็จสิ้นการตั้งเนาะ อันนี้ส่วนส่วนไมโครโฟนนะคะ เราก็ จะมี อันนี้นะคะ อันนี้ก็คือเป็น เป็นฐานนะคะ เป็นฐานที่จะล็อกนะคะ ล็อก ตัวไมโครโฟนของเราเนาะ ก็คลายนะคะ คลายฐานเขาออกมาแบบนี้ แล้วก็ใส่ ใส่ในล็อกนะคะ ใส่ในล็อกในช่องนี้นะคะ จากนั้นก็หมุนล็อก ล็อก ให้แน่นนะคะ อันนี้คือประกอบเสร็จแล้วนะคะ ประกอบเสร็จแล้วหน้าตาของเขาก็จะเป็นแบบนี้เลย อันนี้คือไมโครโฟนนะคะ อันนี้คือไฟสปอตไลท์เพื่อที่จะ ทำให้หน้าเราสว่างเนาะ ก็ เป็นฐานนะคะ เป็นฐานตั้งแบบนี้ ถ้าเราจะ ตั้งในแนวนอนก็ได้นะคะ ตั้งในแนวนอนก็ได้เนาะ เดี๋ยวพาเพื่อนๆตั้งในแนวนอนนะคะ อันนี้นะคะ คือการตั้งในแนวนอนของเรา ชึบ เดี๋ยว อันนี้สามารถยืดออกได้อีกนะคะ ยืดออกได้อีกเนาะ อันนี้ก็คือหมุนล็อกให้เขาแน่นนะคะ ยืดความสูงได้อีกนะคะ ได้ความสูงได้แค่นี้นะคะ
เจ้าเขาว่าจะสวย อย่างมาอีกบ่
อันนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นแนวนอนเนาะสำหรับแนวนอนนะคะ เพื่อที่เวลาเราจะไลฟ์นะคะ เราจะไลฟ์สดนะคะ ก็ สามารถตั้งได้แนวแนวนี้ก็ได้นะคะ หรือเพื่อนๆจะเอาไฟไว้ด้านบนก็ได้นะคะ คือเราคลาย คลายเขาออกมานะคะ ชึบ แล้วเราก็ หามุมนะคะ หามุมให้เขาเนาะ ล็อกไว้แบบนี้ก็ได้นะคะ อุ๊ย หรือจะแบบนี้ก็ได้นะคะ อันนี้ ถ้าตั้งในพื้นธรรมดาก็จะโอเคนะคะ แต่ณตอนนี้เนาะคือลูกล่ามมือบนตั้งในที่นอนนะคะ เขาก็จะโอนเอ็นไปนิดนึงนะคะ โอนเอ็นไป เพราะว่าที่นอนคือระดับ ไม่เท่ากันนะคะ อุ๊ย ขยับได้นะคะ นี่เนาะ จากนั้นเราก็เอาไฟ มาใส่ตรงนี้เลยนะคะ ชึบ ก็คือสามารถ ไลฟ์ได้เลยนะคะ ไลฟ์สดได้เลย ชึบนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้เลย สามารถใช้ได้สะดวกนะคะ สะดวก ก็ ถ้าใครมีโอ้ย ถ้าใครมีพื้นที่นะคะ ในการตั้ง ที่เราไม่ต้องใช้ขาเขายาวจนเกินไปเนาะ เราก็เอาขา ขานี้ออกก็ได้นะคะ เอาขานี้ออกแล้วเราก็เอาแค่สองอันนี้นะคะ มาเชื่อมต่อก็ได้นะคะ ก็คือชึบแบบนี้นะคะ อึ๊บนะคะนี่ ถ้าเกิดว่าใครมี โต๊ะไว้ตั้งนะคะ โต๊ะไว้ตั้งหรือว่า มีขาที่สูง มีฐานที่สูงอยู่แล้วนะคะ เราก็ ใช้แค่นี้พอนะคะ ใช้แค่นี้พอ ชึบชึบนะคะ นี่เราก็ จะได้เป็น ขาตั้งนะคะ ขาตั้ง ที่เอาไว้ stream live นะคะ ว่ามีไมโครโฟนกัน เสียง เสียงลมหรือว่าเสียง ที่แปลกปลอมออกมาจากข้างนอกเนาะ ก็มี มีไมค์ ที่มีขนฟูๆนะคะ เพื่อป้องกันลมเนาะ อันนี้ก็เป็นสปอตไลท์นะคะ เพื่อที่จะทำให้หน้าเราสว่างขึ้นนะคะ โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ไม่มีอะไรมาก ลูกลามูลก็พามารีวิวนะคะ รีวิวเป็น ขาตั้งนะคะ ขาตั้ง ไลฟ์สดนะคะ ขาตั้งไลฟ์สด ขาตั้งทำคลิปนะคะ ก็อันนี้ก็จะประมาณราคาอยู่ที่ประมาณ สามพัน นะคะ อันนี้ มีผู้อุปการะคุณผู้ใจดีนะคะ เป็น เอฟ ซี ผู้น่ารักนะคะ คอยสนับสนุนนะคะ ให้ลูกล่าเมืองบนมีอุปกรณ์ดีๆ มาทำคลิปนะคะ ทำคลิปเพื่อที่จะพัฒนาตัวเองให้มี ศักยภาพมากขึ้นนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ลูกล่าเมืองบนก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็พาเพื่อนๆมารีวิว สินค้านะคะ มารีวิว ขาตั้ง กับไฟนะคะ ขาตั้งกับไฟแล้วก็ไมค์นะคะ ในเซตเดียวกันเลยนะคะ ของ แบรนด์ BOYA นะคะ BOYA เอ่อ by วี จี สามห้าศูนย์ นะคะ ซึ่งก็เหมาะนะคะ เหมาะสำหรับคนที่จะพัฒนาตัวเองนะคะ ในการทำคลิปดีๆ วิดีโอดีๆ เพื่อที่จะปรับปรุงพัฒนาให้ดีขึ้นกว่าเดิมนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะคะ กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ลูกล่าเมืองบนทำคลิปดีๆต่อไปนะคะ ถ้าใครมีข้อสงสัยหรือว่าข้อติชมใดๆก็ฝากไว้ที่คอมเมนต์นะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย